เดินตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทัน ก้าวไปบนเส้นทางที่ฝัน แต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกล มองตะวันลับขอบฟ้า มันลับตาแล้วท้อใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกล เสียงหัวใจ มันบอกให้ฉันเลิกตาม
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเอง ดวงที่มันลับลงตรงทะเลไป ตามให้ทันก็เพียง แค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออก
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน
แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยั่งยืนนาน และไม่มีวันใดไม่เลิกรา พ้นราตรีก็มีทิวา ย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไป ใกล้หรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝัน จะได้พบกัน ตรงทิศตะวันคืน
คันนี้ก็เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ 39,000 บาทนะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของแบตเตอรี่วีก้านะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของ ตัว switching นะครับ เรื่องไฟสำคัญนะครับ เล่นเครื่องเสียงรถยนต์มัน ดูแลเรื่องไฟนะครับ เล่นยาวๆ ไดเดิมไม่พอนะครับ ต้องพึ่งพา ตัว switching นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็จะช่วยให้ไฟนั้น จ่ายได้ไวขึ้นนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่น 39,000 บาทนะครับ เสียงกลางเป็นแบรนด์ Orion sub bass เป็น แบรนด์ Exart ครับ คันนี้เป็นรถ Ford นะครับ ปรีอยู่ใน เกะกลางเลยนะครับ เก็บเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวตัว Power Amp เนี่ยเราก็จะมีฝาครอบให้นะครับกันเท้าเหยียบขั้ว นะครับ ตู้ 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ มีความหนาเพียงแค่ 4 นิ้วมือนะครับ บางมากนะครับ บางมากนะครับ เราก็ได้พลังเสียงแบบ เอามันสะใจได้เลยนะครับ เบาะยังคงนั่งสบายนะครับ ขยับน้อยมากนะครับ ฐานฟิวนะครับ งานติดตั้งมาตรฐานนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นวีก้านะครับ สายใหญ่สุดเลยครับที่ยัดได้นะครับ แล้วก็ตัว switching นะครับ ลูกค้าที่ติดตั้งไปนะครับ แล้วต้องการฟังนานๆเนี่ยไดเดิมรถเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 50 แอมป์ จะไม่เพียงพอต่อการเล่นเครื่องเสียงกันยาวๆนะครับตอนเล่นเครื่องเสียงกันยาวๆก็จะมีปัญหาว่าไฟจ่ายไม่ทัน นะครับ ไฟจ่ายไม่ทันก็จะมีปัญหากับการเล่นบางทีเพราะแอมป์ มีปัญหานะครับ หรือว่าดอกซับมีปัญหาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก ไฟจ่ายไม่ทันนะครับ ก็วิธีเล่นยาวๆนะครับ ก็สามารถสั่งตัว switching แบบนี้ไป แล้วก็เสียบไฟบ้านแบบนี้นะครับ จะได้มีการเติมไฟได้ทัน ต่อการใช้งานนะครับ switching แบบนี้ก็ ตัวนี้ก็จ่ายกระแสไฟ 120 แอมป์นะครับ เป็นแอมป์เต็มแอมป์เสมอกันเลยนะครับ ที่เราผลิตมาเพื่อที่จะให้ นักเล่นเครื่องเสียงนะครับ หมดปัญหาเรื่องของการเล่นเครื่องเสียงยาวๆ แล้วไฟไม่พอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็เข้าไปจองคิวกันได้เลยนะครับ ชุดนี้ติดตั้งเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น สวัสดีครับ